อยากรู้ว่าสองหนุ่มเขาทำอะไรกันน่ารักขนาดไหน ไปดูได้ที่ Facebook น้องซันวงศธรค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องป้าเล็ก Channel อัปเดตความเคลื่อนไหวน้องซันวงศธรวันนี้วันที่ 5 กันยายน 2567 วันนี้ แม่แม่ FC แฟนคลับของน้องซันนะคะ ที่จังหวัดลพบุรีค่ะ เจอกันกับน้องซันได้นะคะ เวลา1 ทุ่มตรง งานไหว้ครูประจำปี 2567 ลิเกคณะพิเชษประเสริฐพร วัดธรรมนิกาวาส วงเล็บค้างคาว ตำบลโพเก้าต้น อำเภอเมือง จังหวัดลพบุรี เวลา 19 นาฬิกานะคะ วันนี้แม่แม่ FC แฟนคลับ ชาวจังหวัดลพบุรีและพื้นที่ใกล้เคียง อย่าลืมไปให้กำลังใจน้องซันกันที่หน้าเวทีเยอะๆนะคะ 1 ทุ่มตรงค่ะ ที่โพเก้าต้นนะคะ ตำบลโพเก้าต้น อำเภอเมือง จังหวัดลพบุรี